สวัสดีครับ วันนี้ เรากลับมาเยี่ยมมาชม หมูแคะกำลังคลอดลูกครับ ประมาณสามโมงสี่โมงนี่แหละครับเพิ่นเริ่มคลอด มาช่วยเพิ่น คลอดลูก ย่านเพิ่นเต็งลูกครับ ทับลูก มาชมมาเบิ่งนำกันครับ ช่วยเพิ่นทำคลอด เพื่อจะเสร็จก็ ประมาณ สามทุ่มเกือบสี่ทุ่มครับ เพิ่นคลอดง่ายอยู่ ออกทีละสองตัวครับ ลูกเพิ่น แต่ว่าใช้เวลานานจักหน่อยครับ สามสี่โมง เกือบจะสี่ทุ่ม กวนกวน
น้องออก
น้องออกผมได้หรอ
น้องออก
น้องออก
ออกข้อเท่าสอง
ข้อเท่าสอง
ออกเท่าสอง
ออกเท่าสองเพิ่น
ลูก
ลูก คลอดออกเก้าตัว รอดแปดตัวครับ เดี๋ยวมื้อหน้าผมจะมาถ่าย อัปเดต ลูกหมูน่ารักน่ารักให้เบิ่งอีกนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ ถ้าสนใจก็มาดูได้ที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับ ฟาร์มผม